สวัสดีนะวันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับผม ปลูกกล้วยยังไงให้ ได้ผลผลิตดีนะครับวันนี้ นี่นะครับผมสิ่งที่ต้องมีก็คือ หน่อกล้วยแล้วก็
ปลูกกล้วย
มีจอบนะครับผมเพื่อที่จะใช้ขุดหลุมนะครับ
กว้างห้าสิบตีนลึกห้าสิบตีน
หลุมประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับ นี่ก็เป็นพื้นที่นะครับผมที่เราจะใช้ปลูกนะครับ
ไปดูมัน เขาติดแก
ผมจะปลูกให้หมดเลยนะครับตอนนี้พื้นที่ว่างอยู่ประมาณ สิบไร่นะครับจะปลูก
เขาที่มันผม
ให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับผมว่า ผมจะขุดหลุมประมาณไหนเดี๋ยวไปดูกัน นะครับก็คือแบบ นี้นะครับผมดูกันชัดๆนะครับ ดินนี่คือสุดยอดเลยนะครับเริ่มแข็งแล้วนะครับซึ่งเนื่องจากว่า หน้าแล้งแล้วนะครับ ขุดให้เป็นอ่างนะครับ
เขาว่าให้ตัดต้นมันนั่นเองเท่เว้ย เขาตัดมันเอง เดี๋ยวว่าวางเจ็ดเม็ดได้บ่ได้ให้ได้ให้ว่า
ฮอดหรอวะห้าเมตรมาสิ นี่ก็ หลุมขนาดนี้ครับผม
กว้างห้าสิบลึกห้าสิบ
ทุบให้ละเอียดนะครับ ถ้าอยากให้ดีต้องใช้ปุ๋ยนะครับ รองก้นหลุมนะครับ จะสวยงามนะครับ
ยามบ่มันฮือคุ้มเก่ามันแน่ ยาม
นี่นะครับผม
เบิ่ง
ก็
มันกว้างกว่าเก่า
เสร็จแล้วนะครับ ดูกันนะครับ นี่นะครับผมขนาดหลุมนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวปลูกเลยนะครับ สาธิตนะครับปลูกให้ดูเลยนะครับ หน่อนะครับอันนี้หน่อ นี่มี มีเงาแล้วก็มีรากให้เรียบร้อยนะครับ จ้ำลงไปนะครับ
อย่าได้ตัดหา
หันขึ้นข้างบนนะครับ อันนี้ขึ้นข้างบนไว้นะครับให้ลูกมันออกข้างบนนะครับ
แต่มันเป็นห้อยหิ้งก็ง่าย
นี่นะครับผม ปลูกเข้าไปนะครับดูความห่างความลึกความอะไรก็ดูเอานะครับ ก็ เขี่ยใส่นะครับ
ดูว่ามันต้องได้ หกเมตรเจ็ดเมตรเนี่ย
อันไหนที่ก้อนใหญ่ก็ทุบนะครับ นี่คือยังไม่เสร็จนะครับเราต้อง นี่นะครับผม ใส่นะครับใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับ รอบๆนี้นะครับ จะได้แบบหญ้าจะได้ไม่รกด้วยนะครับ ดินก็จะได้ร่วนซุยนะครับ
หาขึ้นโต๊ะฝ่ามือ
นี่ฮะ คือฝนตก ตั้งตรงๆครับ พอเวลาฝนตกก็น้ำก็จะมาขังอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับก็ จะได้กินน้ำต่อไปนะครับ กล้วยปลูกยังไงก็ได้นะครับ ขอแค่ไม่ปลูกตอนเข้าพรรษาก็พอนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ นี่นะครับผมสูตรนี้นะครับ โอ้นี่นะ เสร็จแล้วนะผมก็ นี่นะครับหนึ่งหลุม เสร็จเรียบร้อยนะวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม คลิปของเราจนจบนะครับ ไปแล้วนะผมบ๊ายบายนะครับ